สวัสดีครับ EP 5 ครับผม ตอนที่ 5 จะเป็นตอนจบแล้วนะครับสำหรับการใช้ โปรแกรม classdojo นะครับในการบริหารจัดการห้องเรียนนะครับแล้วก็เพิ่มความสนุกนะครับ เอาไปบูรณาการกับเกมอะไรก็ได้กิจกรรมวิชาอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ รวมถึงการบันทึกคะแนนไปดูปลายเทอมด้วยนะครับ แล้วคะแนนทั้งหมดเนี้ยที่เพิ่มไปทั้งหมดเนี้ยนะครับ เราไปดูที่ Option แล้ว View Report ได้ด้วยนะครับว่า นี่ครับ เราเซตได้เลยว่าอันเนี้ยตรงนี้เป็นมาเรียนใช่ไหมแต่โดนัทเนี้ยเป็นดูคะแนนนะครับ ว่าตลอดที่ผ่านมา เราดูได้เลยครับว่าจะดูวันไหน สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้ว เดือนนี้เดือนที่แล้ว หรือตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมกดอย่างนี้ครับ นี่เลยครับ มันดูได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ดูได้ถึงขนาดนี้เลย ดูได้รายบุคคลด้วยนะครับ ดูได้รายบุคคลด้วยนะครับเนี่ยนะครับ สมมุติกดไปที่กรณพัฒน์นะครับกรณพัฒน์เขาเป็นยังไงบ้างนะครับทีนี่คือรายบุคคลเลยนะครับ เขาเข้าเรียน 16 ครั้งเห็นไหมครับ นี่ได้ตั้งใจ 8 ครั้งตอบคำถามถูก 8 ข้อ อย่างเงี้ยครับ มันละเอียดมากๆเลยคุณครูลองไปเล่นเพิ่มเติมดูได้นะ ดูรายบุคคลดูโดยรวมทั้งห้องปริ้นได้นะครับ หรือทำเป็น Excel ออกมาได้ด้วยนะครับรายบุคคลได้เลย อันนี้สะดวกมากๆเลย ทีนี้วันนี้ผมจะมาดูให้ดู ตัว ลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ นิดหน่อยสำหรับคลิปสุดท้ายนะครับ อันนี้ attendance เช็คชื่อใช่ไหมครับ อันนี้คือ select multiple นะครับผม select multiple คือการเลือกหลาย ๆ คนนะครับ คุณครูอยากจะให้คะแนน 3 คนรวดเลย ต้องมากดทีละคนไหม ไม่ต้องนะครับผม กดเลือก 3 คนรวดเลยคุณครูกดนี้ครับ มันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นสีเทานะครับ คุณครูอยากให้คะแนนใครพร้อมกัน หรือลบคะแนนใครพร้อมกัน ติ๊กเลยครับ จึบจึบชึบผมให้คะแนน 3 คนนี้นะครับผมกด give feedback ก็คือให้คะแนนนะครับ คะแนนที่ 3 คนนี้ทำไว้คืออะไรนะครับผมช่วยเหลือครู นี่ 3 คนนี้ได้คะแนนไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่ยากเลย แค่เลือกหลายเป้าหมายแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ random ครับคุณครูไว้เล่นเกมดีมากเลยครับใครจะตอบคำถามกดเลย จักรพัฒน์ตอบคำถาม ถ้าถูกก็ให้คะแนนไป ผิดก็ลบอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ย random นี่เด็กตื่นเต้นมากๆเลยครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ใช้ได้นะ ต่อมาเป็น timer ครับ นาฬิกาครับผม อันนี้กิจกรรมอะไรก็ตามนะครับ ที่มีเวลามันช่วยความตื่นเต้นได้มากขึ้น ท้าทายมากขึ้นนะครับ ถ้ากดสตาร์ตตรงนี้ก็จะเป็นการจับเวลานะครับ จะใช้สอบใช้อะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ให้เด็กดู หรือมีโหมดเขาดาวด้วยครับ เราจะตั้งไว้กี่นาที คุณครูก็คลิกเลยแล้วเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ นี่10 นาที กด start ครับ มันก็จะนับถอยหลังก็ได้นะครับ พอหมดเวลามันก็จะดังขึ้นเป็นเสียงเหมือนนาฬิกาบ้านนาฬิกาปลุกอะกลิ้งขึ้นมานะครับผม ก็ Adapt ใช้ได้นะครับ โอเค ส่วน Big Idea ไม่มีอะไรนะครับ Big Idea จะเป็นเรื่องของ คลิปสอนต่างๆนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ อันนี้ยังไม่แนะนำเนาะนะครับ ยังไม่แนะนำนะครับ อันนี้ครับแนะนำเลย Toolkit ครับ กลับมาแรก Toolkit Toolkit ก็คือลูกเล่นมากมายที่ซ่อนอยู่ในนี้ครับทำได้หลายอย่างเดี๋ยวมาดูกัน Timer นาฬิกาเหมือนข้างนอกเมื่อกี้ครับ Random เหมือนข้างนอกเมื่อกี้คือการสุ่มนักเรียน 1 คน Group Maker ครับ Group Maker คือการจัดกลุ่มนักเรียนอัตโนมัติครับ เวลาคุณครูแบ่งกลุ่มเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดเทอมหรือเปิดเทอมนะครับ ถ้าเปิดเทอมแล้วเด็กมาโรงเรียนเราใช้ตัวนี้จับกลุ่มเด็กก็ได้ จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันนะครับ จับกลุ่มงานกลุ่มหรือออนไลน์ก็ใช้ได้คุณครูกดเข้าไปกำหนดจำนวนสมาชิกในกลุ่มเลยครับ อยากจะให้เด็กคนไหนคู่กับใครครับ สมมติจับคู่กด 2 ครับ หรือถ้าให้กลุ่มละ 4 คนกด 4 ไปเลยมันจะจับอัตโนมัตินะครับ หรือมากกว่านั้นก็กดบวกได้เลย ผมยกตัวอย่างเป็นกลุ่มละ 6 คนจับพึบ เห็นไหมครับ เด็กจะไม่ทะเลาะกันเพราะโปรแกรมมันจะ แรนดอมกลุ่มให้ 6 คนครับอย่างเงี้ยนะครับ Adapt ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะในห้องหรือออนไลน์นะครับผม พอจดกันเสร็จแล้วก็กากบาททิ้งไปนะครับ มาดู Toolkit ต่อ ต่อมาเป็น Noise Meter ครับ Noise Meter เป็นเครื่องวัดเสียงครับครูอาจจะใช้ตอนที่มา เปิดเทอมมาในห้องเรียนนะครับ ก็เปิดอันนี้ให้เด็กดูนะครับเนี่ยอย่าให้เสียงแดงเกินนะ ตัวนี้เป็น sensitive นะครับ sensitivity นะครับ ความ เขาเรียกอะไรการตอบสนองนะครับ อาจจะปรับน้อยหน่อยเนาะอันนี้ผมพูดเสียงดัง ถ้าเสียงขึ้นสีแดงเด็กเด็กพูดดังเกินเป็นโดนอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วยควบคุมห้องเรียนได้นะครับ ผมก็ลองปรับใช้ดู ต่อมาครับเป็น direction ครับ direction คือการ ใส่หัวข้อนะครับ ผมใส่หัวข้อเข้าไป บางทีเราขี้เกียจเสียนสอนหลายๆรอบใช่ไหมถ้าคุณครูสอนเรื่องหนึ่งแล้ว จะสอนทวนกลับมาสัปดาห์ต่อมาสอนอีกสอนอีกนะครับ ให้ทำ direction ไว้ direction คืออะไร อารมณ์เหมือนมันเหมือนสไลด์ครับ เนี่ยถ้าทำไว้แล้วมันจะเป็นวันเนี้ย อ่ะสมมติสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนระบบอักษร3หมู่ไป อักษรสูงกลางต่ำนะครับ แล้วทำ direction ไว้มันจะเซฟไว้ให้ในเนี้ยครับ เนี่ยวิธีทำก็ง่ายๆครับ ถ้าครูจะมีอะไรทวนกับเด็กเป็นข้อๆทุกวันนะเนาะก็ใส่ไว้ในเนี้ยกด new เลยครับ วิธีทำครูกดชื่อเรื่องเลยครับ สมมุติว่า หัวข้อคือการนับเลขนะครับ เราทวนทุกวันเลยเวลาเรียนนะครับ คุณครูก็ add item นะครับ add item เข้าไป add item ก็คือตัวเลือกนะครับ หนึ่งนะครับผมหนึ่ง สอง ครับ3อย่างเงี้ยครับ ครูก็ทำไปแล้วก็ save นะครับ save พอครู save ปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับพอทุกคาบที่มาเรียนคุณครูก็สามารถเปิดอะไรบางอย่างให้ท่องให้จำให้อะไรทวนได้นะครับจะอยู่ใน direction นะครับผมโอเค ต่อมาก็เป็น Think Pair Share ครับ Think Pair Share นะครับ <laughs> Think Pair Share ตัวนี้คือ เป็นการที่เราโยนหัวข้อไปแล้วให้เด็กพูดคุยกันครับ คุณครูก็สามารถ adapt ใช้ได้นะครับวิชาอะไรก็ใช้ได้เนาะสังคมอะไรเงี้ยนะครับภาษาไทยคณิตใช้ได้หมดเลยนะครับผม ครูก็ตั้งนะครับตั้งหัวข้อขึ้นมานะครับ อย่างเช่น รู้สึกอย่างไร อันนี้คือครูสามารถกำหนดไว้ได้ก่อนเข้าในคาบนะครับ รู้สึกอย่างไรกับคาบเรียนวันนี้หรือจะใช้เป็นเรื่องอื่นก็ได้ให้เด็กพูดคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ครูก็เซฟไว้นะครับพอมาถึงเวลาปุ๊บครูก็กดเข้ามาที่ Think Pair Share แล้วครูก็กดเรื่องนี้นะครับมันจะขึ้นหัวข้ออย่างนี้เด็กก็จะพูดคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือเป็นออฟไลน์ก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับผมก็กากบาทไปเนาะอยู่ใน Think Pair Share เด็กฝรั่งใช้กันเยอะนะครับยิ่งเด็กพูดคุยกันในหัวข้อนี้มากเท่าไหร่แลกเปลี่ยนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งฉลาดขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นเมนู Today ครับ Today คือหัวข้อที่จะเรียนเรื่องวันนี้ครับวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนะครับวันนี้ผมตั้งไว้อันหนึ่งวันนี้พบกับ ClassDojo นะครับมันจะบอกวันที่นะครับวันเสาร์ผมทำคลิปวันเสาร์นะครับเดือนตุลาคม30ปี2021นะครับเด็กเล็กก็ให้เขารู้จักวันเวลาภาษาอังกฤษก็ได้เนาะถ้าเป็นอนุบาลหรือประถมต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หัวข้อวันนี้ครับพบกับ ClassDojo นะครับก็ทำให้เด็กแบบว่าเป็นเมนู Today นะครับก็เอาไปลอง adapt ใช้ดูนะครับ และอันสุดท้ายเป็น Music ครับอันนี้แนะนำเป็นเพลงที่คลอไปพร้อมกับกิจกรรมนะครับเขาก็มีเพลงมาให้ด้วยสำหรับ ClassDojo มี2แบบนะครับเพลง Active ก็คือทำกิจกรรมที่มันสนุกสนานนะครับอยากให้เด็กกระตุ้นนะครับ ก็เปิดไปนะครับก็เปิดไปตอนที่เด็กทำกิจกรรมนะครับหรือถ้าเป็นเพลงที่ให้เด็กมีสมาธิในการอ่านในการทำแบบฝึกหัดนะครับก็เป็นเพลงโฟกัสนะครับลองกดเปิดดู ก็เปิดไปนะครับก็เป็นลูกเล่นหนึ่งนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมว่าผมสอนได้ครอบคลุมนะครับผมครอบคลุมแล้วพอสมควรนะ ถ้ามีอะไรนะครับถ้ามีอะไรสงสัยสามารถที่จะติดต่อมาส่วนตัวได้นะครับในเรื่องของ ClassDojo นะครับถ้าดูครบ5คลิปแล้วไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่เรียนกันมาถึง5คลิปเลยนะครับมีอะไรถามมาได้นะขอบคุณสวัสดีครับ